ไอ้กูโดตัน ตอนนั้นเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำวางให้ลูกเขยล้างไก่
ที่มาใช่ไหม
เย็ดแม่มไปร้องตบมืออยู่หลังโรงไอ้เปรต มานี่โตมา ว่าแล้วยกเทวา เทวดาเจ้า ลงจากปลายพร้าวดังวูด
เย็ดแม่มเทวาเลยโดดลงจากปลายพร้าวไอ้เปรต
เทวาจังกล้วยนะ สุดยอดจริง เอ้ย ตัดไก่ให้หนังเปียกตวง เย็ดแม่มขันไม่ออกเลย ไก่ไอ้กล้วย ไก่คอลอก ดังกึกกึกกึก ไม่ได้บ้าอยู่ปะนั้น
ไม่ทราบองค์หญิงมีธุระอะไรพะเจ้าค่ะ ที่ได้รับสั่งให้เกล้ากระหม่อมพร้อมลูกน้องทั้งสองขึ้นมาพบ
ว่า ลูกน้องเลยนะ ทองนะกับพวกเรานะ หรอยจริงไอ้มันนิ่ง
ไอ้แก้วไทยเรียกเพื่อนไอ้มันนิ่ง
เป็ดว่าแกแล้วจู เย็ดแม่มเป็นเถ้าแก่เป็นลูกพี่เลย
ลูกพี่เถ้าแก่นายหัวครับ ลูกพี่ครับ ลูกพี่เถ้าแก่นายหัวครับ มีอะไรเรียกหาโย
แหม
มีอะไรเรียกเถ้าแก่นักหนา ลูกน้องมีอะไร ผมว่าเบิกตังค์เถ้าแก่ 2,000 ก่อนครับ เอาไปทำอะไรตังค์ตั้ง 2,000 ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย เอาไปทำอะไรตั้ง 2,000 ล่ะ ไปซื้อจากเปลี่ยนหลังคาให้บ้านเถ้าแก่ฮะ
อีแม่ม
แล้วไม่มีได้ลัดยอดดีกูกว่า ไซอันวันนี้มึงคิดแล แวะเซเว่นนะแกคุยจีบหญิง พนักงานเซเว่น ต้องกายโยมาพี่เต้ย พนักงานเซเว่นกว่าว่า โยช่วย กูไปเล่นแหลงอยู่พัก กูเจอไว้เต้ามิ้วขวด แต่ถึงเนี่ยคุยก้อยดีไล อีได้ไอ้ดีไลเลย ไอ้โตก็เดินมาแต่ไหนมาถึงตาม ตอก เห็นว่าดวงโบง่ายเลยเว้ย อีเจ้าหนูยิ้ม เย็ดแม่มเดินผ่อนมาได้ไม่กลัวดีไล เย็ดแม่มเวลาก็ลุยกว่าป้า ไซต้องตามเวลานั้นหลายบาทตะละลวก กูเกลียดกูนี่ เย็ดแม่มแก่ตายโหงแล้วจีบหญิงไอ้เปรต อันถ้าเป็นรถเป็นไรก็เย็ดแม่มเบอร์หัวเทียนบอดแล้ว ไอ้ทองแหละชอบจริง ไอ้ทองกับหนังเอกเย็ดผมกว่าป้า ฮันนายหนังกล้วยส่งทางไลน์วันหนึ่งเป็นพันเรื่อง หนังเอก ชอบจริงกว่าป้า หนังกล้วย เด็ก 18 19 ปีกว่าป้า ส่งให้กู ของหนังกล้วย ชัดเจนเลย อันแหละ แล้วหนังหรั่งอันหรอยกว่าป้า แต่หนังกล้วยส่งมาให้ ไซมันให้โบหญิงนอนแก้ผ้า ถึงไอ้ตัวชายคนนี้เดามันเอาเบียร์ราดคนมันตรงนั้น บ้าอยู่ปานนั้น อ๋อ ชัดเจนเป็นหรอย นี่จีบหญิงหนังกล้วยถือคาถาเลย ไซอันนารีมีมากเหมือนฝูงลิง เจ้าทิ้งเอาขว้างกันก็ได้ไม่เป็นไร หญิงไม่รักอย่าเสียใจไปเลยเพื่อนเอ๋ย ไซกะเทยลุย กะเทย เก็บหวานไว้ขี้ตักไว้ติด ชาติแล้วเปลี่ยนหมดนะอยู่นี่ เรายังสมัยแต่เด็ก ปู่ย่าตาทวดหญิงก็ได้กับชาย ชายได้กับหญิง เมื่อนี้มันผิดวิปริตมาแล้ว ซอยหญิงได้หญิง ชายได้ชาย เปลี่ยนมาแล้ว ผู้หญิงกับผู้หญิงได้กันได้ แล้วถึงผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ก็ทำพรือโต เล่นดนตรีไทยเลย ไหนทำพรือดนตรีไทย ดนตรีไทย ไหนก็เล่นอะไรหญิงกับหญิงได้กัน งั้นเลยดังอยู่เลย เอ็นช่วยได้ดังปานนั้นนะ ว่าส่งความทบกำดังมันจริงนั่นแหละ นี่คนชายได้คนชายหมด ได้เมียอยู่ดีๆ เลิกเมียมาได้กับกะเทยเลยเต็มเลย อันเนอะ คนชายเตะเปรตได้กินหูกะเทยแต่มันเปรต ถูกกับโบประลังกูมั่งเลยมึงซะเออ ได้เมียโคโยตี้ดีๆ ไม่เอา ไปเอากะเทยเลยเต็มเลย อันเนอะ สงสัยมันรสชาติมันครึบๆ ว่านะแก มึงไอ้แก้วบ้าอยู่ปะนั้น ถึงองค์หญิงมีธุระได้ดูพระดู เฮ็ดแม่มลงมุมแลเปรต
คืออย่างนี้จ้ะพี่ทอง วันนี้น้องมีเรื่องสำคัญที่ปรึกษากับพี่ด้วย
ไม่ทราบว่าเรื่องอะไรครับ
คือตั้งแต่มีดวงแก้ววิเศษดวงนั้นมาอยู่ในนครของเราแล้วพี่ มันสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับนครของเราก็จริง แต่ทุกคืนเลย จะต้องมีชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นในห้องของน้อง
ฮะ มีผู้ชายลึกลับปรากฏตัวขึ้นห้องฟ้าหญิง
ใช่
ถึงทีนี้ครับ
และผู้ชายคนนั้นใช้กำลังข่มขืนน้องทุกครั้งเลย
ฮะ ผู้ชายใช้กำลังข่มขืนองค์หญิง
และตอนนี้น้องก็มีท้องกับเขา 3 เดือนแล้ว
ฮะ องค์หญิงท้องอาละวาด 3 เดือนแล้ว
ก็นั่นสิพี่
ไอ้แก้ว อาละวาองค์หญิง อาละวาท้อง อาละวาด 3 เดือนแล้ว นี่ตาอาละวาหม่อมพ่อ อาละวาหม่อมแม่จงอาละวาทราบ โมเราทั้งสามคน อาละวาฉิบ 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 อาละวาหาย อาละวาตาย อาละวาโหง เย็ดแม่มังอีตายโหงแต่สาวนั่น ไอ้เปรตนั่น แล้วถึงองค์หญิงท้อง 3 เดือน
ก็นั่นสิพี่
แล้วคนที่ทำให้น้องท้อง น้องจำได้ไหม
ก็น้องไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขามาก่อนเลยพี่
จะละคะ นี่องค์หญิงท้อง 3 เดือนทำพรือไอ้แก้วไอ้โต ว่าทำแท้ง ผมไม่ได้ตรง การทำแท้งไม่ใช่บาท 2 บาท อันหลานสาวกูท้อง 3 เดือนไปออกหมอตั้ง 8,000 มึงคิดเลย มันอันตราย มันหลายบาทเบี้ย เข้าใจไหม ถึงทำพรือ ให้ปรึกษากูแต่เสีย 30 นี่ ทำพรือโต ตอนนี้องค์หญิงท้องกี่เดือน องค์หญิงท้อง 3 องค์หญิงท้อง 3 ท้อง 3 เดือน พาหลบมาอยู่ที่บ้านสัก 7 ตะ แล้วก็พาไปตัดเสีย 30 ทำพรือโต เกิดแม่ม ชาติผีกลั้นกว่าปะ แล้วกูแทงนี่
นี่
นี่รู้ไหมนี่ที่กูถือนี่คืออะไร นี่ไม่ใช่หินละเปรต มาเริ่มนะกูว่าเนี่ย รู้จักไหมนี่ ดูกริดเข้าตาองค์หญิง มาพรือแม่แก เข้าตาหิด
บอดแหละ
รู้จักไหมโถนี่ ว่าพรือคุณโถ รู้จักไหมคุณโถ ว่าพรือ ไม่ว่าพรือนี่คุณทอง ว่าพรือเอาขี้เสก เอาขี้ผู้บอก
เนี่ย
แล้วไม่รู้ขวานเปรตเลยนะ เอียดแม่มาจับอยู่บนหัวกู เล่มร่วมอยู่กลอกแกลกกลอกแกลก อ๋อ นี่แหละขวานรามสูร ขวานใครก็ขวานรามสูร มึงจำไม่ได้ตอนนั้นที่เมขลาแกพาแก้ววิ่ง ไอ้รามสูรนู่นแล่นเหนี่ยวแม่แก้วที่เมขลา เมขลาไม่ให้ เมขลาพาวิ่ง รามสูรยิกตาม อ๋อ แกเอาแก้วที่เมขลา เมขลาพาวิ่งลงในลูกท่อ รามสูรวิ่งกันลงในลูกท่อ ทีนี้รามสูรก็ยิกยิกแกเหนื่อยแล้ว ร้อยแกเอาแก้วที่เมขลา เมขลาไม่ให้ แกโกรธ ทำพรือ แกโมโห พาเหล้าโซดาไปกินร้านอื่นพ้น
ไม่รู้แก้วไหนมาเย็ดแม่ม
ไอ้ที่เมขลาถือแก้วสารพัดนึก ไอ้เปรต ไม่ใช่แก้วกินเหล้า ผมไม่รู้ แต่ถ้าแก้วลูกไอ้กู กูเลยเย็ดแม่ม ก็กูตบวิวไปรวยตั้ง
ยี่หมามึงเลย
ตั้งกันพ่อกูเลยไอ้เปรต
อะไรพี่ทอง
ลูกไอ้กูกับลูกไอ้ตั้งก็เถียงกัน มึงทำท่าว่าลูกอีถู เจ็บเลยเว้ย เจ็บเลยเว้ย โอ้ เนี่ยไอ้ทองลูกอีถูอะ เออ มึงไม่รู้ที่ไอ้ทองลูกอีถู อ๋อ ลูกอีถู เออ ไอ้ทองลูกอีถู โอ้ นี่ลูกอีถูหนองด้วน เออ อยู่ข้างร้านแม่แก้วหนังเบิ้ลนั่นแหละลูกอีถู ไอ้ทอง กูแทงตายโหงแล้ว เดี๋ยวละ ป้า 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 เย็ดแม่มกายจูกไอ้เปรต แบงค์นี้ตายแล้วไอ้ทอง ไอ้ได้กริดอัน ลุงปลอบไอ้เล็กจันมาเนี่ย ไอ้ทองปาร์ตี้ เด็ดแม่มยกวันนี้เปรตชัวบุก ยกไอ้จันแล้วก็เล็กจันเนี่ยเปรต อ๋อ มึงแหลงให้ดีไอ้แก้วนะ นี่มึงต้องเข้าใจกันว่าถ้าว่ากูไม่เกรงใจผู้ใหญ่แสงโบสู้เนี่ย เป็นกูแทงมาแล้วบ่เนี่ย อ๋อ นั่นนะ อบต. โชไปไหนแล้ว อ๋อ รู้จัก อ๋อ พี่น้อง อบต. โช คนนี้คนใจถึง คนติดดินนะ มึงรู้เพื่อต้อง อบต. โช คนติดดิน ว่าซื้อดุจรากยางพลัดในเทือกว่าลูล่าหมดนี่
แม่มติดดินนั่นคืออ่อนน้อมถ่อมตนในพี่เชื่อ ไม่ใช่พลัดในเทือกและติดดิน อยู่แต่ทองเปีย แบบจับบัวด้วยทองไม่พึด นี่พอรู้ว่าน้าเลิมแกรับหนังไอ้ทองมาแหละ 2 วันก่อน มาทำไม มาช่วยทองบ้านน้าเลิม มาช่วยงานเลยแก้ว น้าเลิมว่าทอง เออ น้องมาแล้วนะ ขึ้นพร้าวแต่น้องไว้แกงไก่ทอดหยวกให้โบ๋หนังได้กิน พอใจมึงขึ้นพร้าว เออ ถึงไปได้พร้าวต้นมึงคิดแล ไปได้ที่ไหน ไปได้บ้านบ่าวโกย พ่อครัวนู้น ไปได้พร้าว โอ้ แต่พร้าวนั้นนะแก้ว กว่าป้ามันสูง 20 เมตรได้ พร้าวสูง 20 เมตร เออ ทีนี้กูไม่ใช่หาญขึ้น หาไม้ข่อย ได้ไม้ข่อยไหน ไปได้ไม้ข่อยหาน อบต. โชแล้ว แต่หันละแก้ว พอได้ไม้ข่อยมันมีปัญหา ไซต้นพร้าวสูง 20 เมตร แต่กูได้ไม้ข่อยมา 10 เมตร ไซ มันสั้นหวาคอพร้าวมันข่อยไม่ถึง แล้วมึงทำพรือทอง อ๋อ กูใช้โบ๋ไอ้โถ กูจบวิศวะ กูใช้สมองคอมพิวเตอร์คิด กาต้นพร้าวสูง 20 เมตร ได้ไม้ข่อยมา 10 ไม่พรือ พบกันคนครึ่งทาง ไหนพบพรือไอ้ทองคนครึ่งทาง กากูปรับขึ้นไปข่อยครึ่งต้นแหละแก้ว ปรับขึ้นไปข่อยครึ่งต้น เออ พอขึ้นไปได้จังหวะกูทุ้ง เอ้ ไม่บาปแก้วเอ้ย ว่าเล่นมาพร้อมกันเลยนี่ ไอ้ไหร พร้าว ไม้ข่อย กู อ้าว แล้วไหนมึงเล่นลงกัน และโยพรือไอ้โถ กับพร้าวตั้งหลายไม่โอลงบนกู อ๋อ จริง แต่โยแต่ทองเป็น อันจังหวะแรกงานเริ่มเหมือนว่างานรองรัฐที่ตั้งไอ้ทอง พันพรือมึงไปขี่ชิงช้า คือพันเด้แก้ว กูเดินเดินก็พอดีตาผู้ใหญ่แสง ผู้ใหญ่แสงชักตังค์ให้ 200 กูไปโบ๋หญิง อันเออ ได้ตังค์ 200 จากผู้ใหญ่แสง มึงซื้อหนมจากเหนียวหลามเลี้ยงโบ๋หญิงไหม แล้วมึงเอาไปไหน ได้ 200 กูซื้อตั๋วชิงช้าหมดเลยแก้ว 200 แล้วซื้อตั๋วชิงช้าปล่อยตั้ง 200 กาว่ามันได้หลายรอบเลย นั่งจีบกับโบ๋หญิงบนชิงช้าแหละหนุกนี่แก้ว โอ้ กาว่าได้หลายรอบ เออ แสดงว่าคืนนั้นมึงได้จีบกับโบ๋หญิงบนชิงช้าหนุก จีบผีไรโถ ไซทอง เมาชิงช้าเวียนหัวฮากแก่ตายกู พันเออ เย็ดแม่มกูแลหน้าโบ๋หญิงเป็นพระพรหมเสนา มึงคิดแล พันเออ ว่ากูรักโบ๋หญิงลูบหลังดีตายดิกู เห็นไม่ลง แล้วลงพรือแก้ว ก็ไม่หมดรอบ เย็ดแม่มจำหยุดละชิงช้า 200 เบี้ย มึงคิดแลกี่รอบ แล้วเห็นไม่บอก เย็ดแม่มคนกับเหล็กนี่แหลงกันรู้เรื่องไอ้เปรต มันถูกไอ้ทอง ชิงช้ามันเหล็ก แต่ว่าโบ๋เฝ้ามันคน แล้วโบ๋นู้นไปนอนหมดแล้ว คอยเด็กเฝ้าชิงช้า ไซคืนนั้นฝนตก ยังเราสองคนโบ๋หญิงอดนั่งเฝ้าเปรตอยู่ ปล่อยกูสองคนโบ๋หญิง แต่วันปี้อยู่พันนั้นแหละ แต่ถึงทำพรือได้หยุด ตี 12 ไอ้โถ ต่อชิงช้าหยุด พันพรือทองหมดมัน ฟ้าผ่าหม้อแล้วแหละแก
ว่าป้าหมอ แล้วถึงได้ลง ลงเปรตเลยมึงแหละ แต่มันเวรกว่าป้า อย่ามันติดเปรตชั้นบนเพื่อนกู ติดอยู่ชั้นบนเหรอ กูแลไม่เห็นใคร กูถอดล้วนประตู ถึงกูคลานติด ติด ติด คลานอยู่บนชิงช้า แต่คนแก่คนชายอยู่อายุสัก 80 ได้ ไม่รู้มาไหน เห็นกูคลานบนชิงช้าคืออะไรเนี่ย โอ้ย อะไรเสร็จแกต้นนะใจ
แม่มปีนี้แล้งนักเหล่า
กูเล่นหัวค่ำคนปลายนกหยิด หนูเหยียดแม่มเก้คลานขึ้นชิงช้าแล้ว ตีเนี่ยแกกูโมโห กูปล่อยมือว่าจากที่เด็กกูพลัดถึงดินโปกเนี่ย ไอ้เหลี่ยมเปียบ่อยตอง เห็นว่าพันพรือพาโบหญิงเที่ยวงาน คืนหลังไปเต้นรำวง เต้นรำวง ซอยไปโบหญิงแล้วกูได้เด็กต้องขายไปคน ได้เด็กต้องขาย ได้มาพรือ หนังกล้วยติดต่อให้แล้ว ไม่บาป เย็ดแม่ว่าอยู่งามอีเจ้าวัน ตาแดงปากดำ เย็ดแม่ตาแดงปากดำ ผีแล้ว ตาดำปากแดง หนังกล้วยก็หุ่นหายสามเจ็ดปี หนังกล้วย นั่นเมียหนังกล้วยมากันคืนนี้ อยากรู้ความลับเลย โทรไปกลางหนังเบิ้ลหนังเหลือ กูบอกให้เม็ด อัน จริงไหมกล้วยที่มึงนัดเด็ก เถือไปเย็ดกันบนเขาฟ้าผ่ากัน อัน ถึงทีนี้ก็ไปเช่าไว้ที่เป็นหลังคาโดมมันเลยที่บนเขาฟ้าผ่า หลังคา ถึงผ้าสีขาว ถึงก็ตามเตียง เขาได้เดินมาแต่เดินดำนู้นว่าก็กุ้งกุ้งของมันเนี่ย แต่น้อยที่เขามีเป็นโดมเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์บนเขาเว้ย กูจำได้ โบงไอ้กล้วยตอกๆ ปานนั้นมัน รู้ปิ่น ออกมาจริง
เอ้ย วันหน้ามาเลย ควันกูได้ยิงแล้ว มันขออย่างนั้นไป
หนังกล้วย นี่ว่างนี้ก็เป็นโชเฟอร์ไอ้หนังเปียกเลย ว่างนี้ก็จะขับรถทุกหนังเปียกอยู่ อัน โอเค อัน นี่คืนนี้ตามกูไม่ตั้งรูปหนังรูปผีอันก็ไม่ใจมานี่จริงๆ ตอนนี้ไม่ลบ ไม่ลบ ก็เริ่มกล่าวโอกาสรูปก่อนกูจะให้ อันนี้ แล้วตัดรูปมาม่ามเปีย รูปไอ้กล้วยตัดเอาช่วยๆ อัน ไอ้ยา รูปใครโต
เนี่ย รูปช่างกล้วย ตัดลูกไอ้แก้วมาให้กูตัว ลูกไอ้โตไม่ให้เตียน
ป๊าป๊า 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 ป๊า
มึงลูกใคร
ลูกพ่อกล้วย
เนี่ยตัดเราหน้าโบใจ นี่ได้มาแต่ไหน กูไปงานเลิมคืนนั้นไม่เคยซื้อแล้วก็กูใส่รถมาแล้ว ไปรับบ้านหน่อยไป
ครับ ครับ เดี๋ยวผมรับกับพ่อกล้วยนะครับ
นิสัยดีว่ะที โอ้ นิสัยดีเพลินละรูปช่างกล้วย หรอยตายยินไปอยู่พัทลุงไปตัดรูปชื่อช่างเจมส์มัน มันก็คิดว่าเจมส์เราดี บุญไม่ทุบแต่เหยียดผม ไซโบชื่อเจมส์ใจคบได้เหยียดผมคน อันเออ ตั้งแต่เจมส์เราก็เหยียดแม่มปลิ้นก็จบตองกันในการรู้กันนี่ อันเออ หรอยตาย ไอ้ทองนี่มันจีบได้จริง จีบหญิง เห็นว่าพาผู้หญิงไปเต้นรำวง ก้าวปัดเมียแก กูพาผู้หญิงเต็มกาย ก็พาไปตีรำวง ก็เต้นรำวงได้สัก 10 เพลง วงไหนคืนนั้น วงไอ้กล้วยคนนี้แหละ วงไหนแต่ว่าเขารับไปชนกับหนังสีทันที่วัดโคกหลอด
เห็นไหมนะดวงใจยังใกล้เลย ร้องเอาอีตายอยู่เถอะ กูอีแลหนังไม่ได้เลยดีงัดนี่
ถึงทีเนี้ยก็เต้นเต้นสักพักกับผู้หญิงที่กูพามาถึงกิดกู พี่ทอง พี่ทอง พี่ทองเป็นเจ็บเยี่ยว พี่ทองเป็นเจ็บเยี่ยว
ไหนเจ็บเยี่ยวพรือ
คือเจ็บเยี่ยวนี่แก้ว แต่ว่าวัยรุ่นเล่นลิ้น
ว้า พี่ทองเป็นเจ็บเยี่ยว
ไอ้ถึงทีเนี้ยก็กูพาผู้หญิงไปเยี่ยว
เอ้ครับ กูไม่ต้องเยี่ยว
เยี่ยวนี่ ถึงมึงพาเข้าห้องน้ำ ไอ้แก้วเอ้ย คนเราพาผู้หญิงเข้าห้องน้ำ เย็ดแม่มกว่าเป้อ เบื่อตายโอ้ หลังพาไปตรงไหน กูพาไปกลางหลังกลางเปลี่ยว ว่าไปเถอะน้อง ไปเยี่ยวตรงนู้นไปเถอะ เดี๋ยวไปแลต้นทางให้ ทีเนี้ยมันไปนั่งเยี่ยวปั๊บ กูแลไม่เห็นใคร กูเข้าทางหลัง พอได้จังหวะกูล้วง ล้วงใคร ล้วงผู้หญิง ล้วงตรงไหน ปะตาย ตรงไหน ห้องเครื่อง อันเออ กูล้วง ล้วง คลำคลำพบไอ้แก้วดีกว่าป้าคนหัวโป่งตรากู ไซพบเก้งๆ สักเต่าหัวแม่ตีนได้ ว้า กะเลยพี่นี่กะเลยบ่ใช่
โอ้
ตกลงโตก็กะเทย ไอ้ทีแรกกูคิดว่ากะเทย พอคลำไปคลำมา ออกมาดุมแลกะแล้วเบอร์ขี้ อันเออ กูผลักตุงในเปลวแล้วกูหลบ ไซคนเราเย็ดแม่มคบเป็นแฟน แต่ไม่ซื่อตรง ไม่ที่คบกันทำไรนี่ เย็ดแม่มเยี่ยวก็เยี่ยว ขี้ก็ขี้ ปากยอกกันเนอะ ไอ้ทองหุ่นหายแต่หุ่นล้วงขี้ ชาติเปรตกัน
ตอนนี้น้องเครียดมากเลยอะพี่
ปานนี้นะครับ เดี๋ยวผมทำการแสดงอะไรให้องค์หญิงได้เพลิดเพลิน
ทำอะไรอะ
เราเล่นลิเกป่าหน่อยครับ เล่นลิเกป่า เออ เดี๋ยวกูออกแขกแดงเอง ไอ้ทองมึงหยุดลาวแต่เขาออกแขกแดงนี้ ใช่ วันก่อนไปเล่นที่วัดโคกม่วง ไอ้ทองออกแขกแดง อันนี้แขกแดงคนยกจากม่านก็หล่อเทียนปลาซ้าย หล่อเทียนปลาขวา ทีนี้ไอ้ทองก็หล่อเทียนปลานู้ หล่อเทียนปลานี้ แต่ว่าตาว่าอีแลแม่หม้ายข้างโรง ไซหล่อเทียนเย็ดแม่มไฟกินม่านแต่ใจรู้ไอ้เปรต ไอ้นั่นเปื้อนผิดพลาดทางเทคนิค
แม่มัน
ถ้าจะกวกยายี
พี่แก้วเป็นยายีเหรอจ๊ะ
ครับ ไหนๆ กายสุไลมานอยู่ไหน มารับเพลงลูก แหลงลูกทันทีนะ คืนก่อนไอ้เปรตอยู่นะเนี่ย มันสำนึกแล้วไม่พรือแล้ว ให้อภัย คำว่าอาจารย์ให้อภัยลูกศิษย์เสมอ อ๋อ นั่น แต่ถ้าว่าทำหลาวเขาหลังไอ้จังไรกินให้มันตั้งหัวไปแล้วเนอะ เอาไป แล้วแต่งตัวสักนิดแล้ว
พี่แก้วไปไหน
โอ้ ไปแต่งตัวแล้ว ไอ้ตัว ไอ้แก้วเป็นยายี ต่อเดี๋ยวนู้นแต่งตัวแล้ว ดู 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 ไปยืมผ้าถุง ผ้าถุง ไปยืมผ้าถุงของป้าแช่มก็แล้ว ออกได้แล้วโต ไอ้แก้ว เออ ต่อเดี๋ยวกูเป็น ไอ้โตมึงเป็นไร กูเป็นเสนาเองต่อเดี๋ยว เพื่อนของไอ้บัง ถึงมึงเป็นแขกแดง เออ กูเป็นแขกแดง ออกได้แล้วแก้ว เออ เดี๋ยวจะแต่งเนื้อแต่งตัว ทาลิปทาไรสักนิดก่อนแล้ว มึงได้ลิปสติกใคร เนี่ย ลูกของเริ่มนี่นะ โรย โรย โอ้ ดู ป้าผูกหัวกันแล้ว แก้ว ป้าผูกหัวกันแล้ว เอาเลย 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 โอ้ ดูแลนุ่งโต โอ้ เหี้ยแม่มใส่ ไอ้ไร เฮ้ย ไอ้แก้ว รุ่นมึงกันใส่เสื้อน้อย ไอ้เปรตไม่ต้องใส่เสื้อกาอยู่ ไอ้ยา มันเด็ก ม.1 นะ แต่ใส่เสื้อกาเปรตอยู่ <coughs> ออกได้แล้วลิเก
ชูมือรอยช่างกะนวลนางกะวง บังเออ บังเออ นางกะวง วันนี้นวลน้องจะแต่งตัวยายี
ว่างามแรงแก้มแดงพอได้
อะไร แต่งตัวยายี
งามแรงแก้มแดงพอได้ ยายีชมชายว่าเมียของไอ้บัง ไอ้บัง เออ ว่าเมียของไอ้บัง
หยิบแป้งมาทา หยิบผ้ามาเช็ด
โอ้ อย่าเช็ดซะเลย
หยิบแป้งมาทา หยิบผ้ามาเช็ด อีสาวคนเด็ด และทารูดปากเปิ้น
งามแรงกะแก้มแดงพอได้ งามแรงแก้มแดงพอได้ ยายีชมชายว่าเมียของไอ้บัง ไอ้บัง เออ ว่าเมียของไอ้บัง
แต่งตัวเสร็จสาวจะออกนอกห้อง บังเออ บังเออ แต่งตัวเสร็จสาวออกนอกห้อง ได้เห็นหน้าน้อง หน้าน้องยายี
กะงามแรง งามแรงแล้วน้อง งามแรง งามแรงแล้วน้อง ผู้เตรอบอกเนี่ยพี่ต้องพาไป พาไป เออ ว่าพี่ต้องพาไป
แต่งตัวเสร็จสาวออกนอกห้อง แต่งตัวเสร็จสาวออกนอกห้อง ได้เห็นนวลน้อง นวลน้องยายี
งามแรง งามแรงแล้วน้อง ว่างามแรง งามแรงแล้วน้อง ผู้เตรอบอกว่าพี่ต้องพาไป พาไป เออ ว่าพี่ต้องพาไป
บังยืนมองก็มองน้องยายี ยีเออ
ค่ะ
อายา
อาบังยืนมอง มองน้องยายี จะพาคนดีไปลงเรือเฟอร์รี่
ว่าสายังอาบังเออเมตตา ว่าสายังอาบังเออเมตตา โอ้ยอดกัลยาเมตตา สายัง สายัง ว่าเมตตาสายัง
ก่อนจะลงเรือ บังลาน้องลาพี่ละนี่
ลาหมดบัง พี่น้องชาวป่าแก พี่น้องแหลมหยาด พี่น้องทุ่งใหม่ ลาใหญ่ลงบัง
ก่อนจะลงเรือ ลาน้องลาพี่ ลาไปก่อนคนดี ลาก่อนละว่า
กะลาเตีย กะลาเตียตาน้อง ว่าลาเตีย ลาเตียตาน้อง ผู้เต้นรอบอกในพี่ต้องลาไป ลาไป ว่าพี่ต้องลาไป
ลากันคืนนี้ไม่รู้ต่อได้มาลาวลุงเลิม ว่าแจ่ม ลากันคืนนี้ไม่รู้ต่อเลยมาลาว ลาหนุ่มลาสาวไปก่อนละว่า
กะลาเตีย กะลาเตียตาน้อง ว่าลาเตีย ลาเตียตาน้อง ผู้เต้นรอบอกในพี่ต้องลาไป ลาไป ว่าพี่ต้องลาไป